สองพวก มุ่งหมายจะล้างผลาญกันเป็นปัญหายืดเยื้อ ขั้นต่อมา ลัทธินี้ไม่ได้กลายเป็นเพียงการยื้อแย่ง ของชนชั้นที่ต่างกันเท่านั้น มันกลายเป็นพวกที่มีความมุ่งหมายจะครองโลก คือลัทธินายทุนก็มุ่งหมายจะครองโลกลัทธิชนกรรมาชีพหรือ คอมมิวนิสต์เป็นต้นก็มุ่งหมายจะครองโลก ไม่ใช่มุ่งหมายจะ ต่อสู้กันเพื่อความยุติธรรมเสียแล้ว ตอนแรกๆมีคนโง่คนเขลาคนหลงไปเข้าพวกเข้าพรรคว่าจะทำกันเพื่อรักษาความยุติธรรม เดี๋ยวนี้อุดมคติอันนั้นหายหมดแล้ว กลายเป็นว่าเราก็จะครองโลก พวกคอมมิวนิสต์ก็สะสมพรรคพวกจะครองโลกพวกนายทุนก็สะสมพรรคพวกจะครองโลก ปัญหามันขึ้นมาถึงขนาดนี้ ซึ่งไม่จำเป็นแก่การที่จะทำมนุษย์ให้ลำบาก เรียกว่าเขาไม่ได้กลัว ไอ้เรื่อง ในระดับที่มนุษย์จะต้องกลัวเขาไปสร้างไอ้เรื่องเหนือระดับที่จะต้องกลัว แล้วก็ไม่กลัวจะสร้างปัญหาขึ้นมามากจนกระทั่งว่าไอ้โลกนี้จะวินาศลงไปในพริบตาเดียว เขาก็มิได้กลัว ถ้าเขารบกันจริงด้วยฝีไม้ลายมือที่เขามีอยู่ ในเวลานี้ แล้วโลกนี้ก็จะวินาศไปได้ในพริบตาเดียวแล้วเขาก็ไม่กลัว เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมี <coughs> ความเห็นแก่ตัว ความรู้สึกที่เห็นแก่ตัว ครอบงำอยู่ทำให้ลืมความกลัว หรือมีความเชื่อว่า มันก็จะฟัดเหวี่ยงกันไปได้ ถ้าวินาศมันก็วินาศไปด้วยกัน มันก็ไม่กลัว ปัญหามันจึงเพิ่มมากขึ้นจนเรียกว่ามันเหลือวิสัยที่มนุษย์จะควบคุมได้ เสียแล้ว เรา จะทำอย่างไรกันดีคิดดูว่า ไอ้เราที่ไม่ได้มีส่วน ร่วม พรรคร่วมพวก จะครองโลกกับเขาอย่างนั้น ก็ยังพลอยผูกพันถูกผูกพันก็ไปด้วยแล้วก็จะทำอย่างไรดี เราก็กำลังหวาดกลัวอยู่เหมือนกัน ว่าถ้าสงครามมันเกิดขึ้นอะไรมัน เป็นไปตามนั่นแล้วเราก็จะต้องพลอยตายกับเขาด้วยเหมือนกัน นี่เป็นเรื่อง ที่มันแฝงอยู่หรือมันแยกแขนงออกไป เราจะเอาอะไรมาขจัดความกลัวในส่วนนี้ เพราะว่าปัญหานี้มันมากมันลึกซึ้งมันละเอียดอ่อน ยิ่งไปกว่าปัญหา ที่จะเกิดขึ้นในครั้งพุทธกาล ในครั้งพุทธกาลไม่มีใครคิดจะครองโลกอย่างนี้ไม่มีใครมีอาวุธอันร้ายแรงที่จะทำโลกให้วินาศในพริบตาเดียวอย่างนี้ มันคนในครั้งพุทธกาลก็ไม่ต้องกลัวถึงขนาดนี้ แต่คนในยุคนี้มันต้องกลัวถึงขนาดนี้แล้วมันจะเอาอะไรมา สำหรับจะขจัดความกลัวอันนี้ออกไป มันก็ไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นนะซึ่งเป็นเรื่อง ผิดไม่ได้ที่จะพูดว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นั้นถ้าสามารถสร้างเหตุปัจจัยหรือเปลี่ยนแปลงเหตุปัจจัยเป็นไปในทางที่ ไม่ต้องรบกันได้ ไม่ต้องฆ่าฟันล้างโลกกันได้มันก็ดีมันก็ไม่ต้องกลัว แต่ถ้ามันเอาไว้ไม่อยู่มันจะต้องทำลายโลกกันอย่างนี้เราทำอย่างไร นี่เป็นเหตุให้ต้องการในธรรมะสูงสุด ที่จะระงับความกลัว อย่าให้มาเบียดเบียนหัวใจของเราได้ กลายเป็นธรรมะสูงสุดในพระพุทธศาสนา คือเห็นว่ามันอย่างนี้เองมันอย่างนี้เองโว้ย มันไม่มีตัวตนอะไรที่แน่นอน มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย